ดีใจนำ นำบูดนำบึ้งหยังจะได้ผัวนำเขาน่ะ ฮะ ได้ผัวเอื้อยก็ดีใจตั่ว อืม
ถ้าข้อยเอาผัว อ้ายเขยสิอยู่จั่งใด
อะ อะ อะไรนะ
บ่ ถ้าข้อยเอาผัว เอื้อยสิอยู่จั่งใด
เอ้า ก็อยู่คือเก่าตั่ว สิอยู่จั่งใด ก็อยู่คือลิงนี่ติ อ้อ บ่ต้องห่วงเลาดอก เลาหั้นอยู่ตามประสาเลาผู้เฒ่านั่นแหละ ก็ดีดูเอาผัวน่ะ เอื้อยก็บ่ต้องเป็นห่วงตั่วบัดนี้
ก็
แล้วไปอยู่นำเขาแล้วก็ต้องรักดูแลตัวเองเด้อ บ่ได้อยู่นำเอื้อยแล้วน่ะ อยู่นี่เป็นยิ่งอยู่ยิ่งเฒ่าคือเอื้อยเดะจักหน่อย จะบ่มีคนเอาเดะ อยู่นำเขาได้ เวลาการมีผัวสิบอกเด้อ ต้องรู้จักนึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ คือเฮ็ดอยู่เรือนปกตินี่แหละ
โดย
อย่าไปหัดเฮ็ดข้าวไหม้คืออยู่เรือนเอื้อยอีกเดะ นึ่งข้าวไหม้น่ะ อย่านึ่งข้าวไหม้คือเรือนแม่ย่าน่ะ
โดย
ไปแล้วต้องดูแลตัวเองเข้าใจบ่ อย่าไป อั่น ถ้าว่าคิดฮอดเอื้อยก็โทรหาเอา ก็บ่ได้อยู่ไกลโด ก็บินมาตั่ว
บิน
เออ
รถมีไว้คือบ่ขี่คือบินเอา
เอาจั่งละห่ามึงเป็นนก
ข้อยดีใจข้อยสิได้ผัว
โอ้โอ้โอ้ย
ดีใจดีใจอ้อ
โทรศัพท์กูจนเนี่ยบ่เป็นซั้นเนาะ คิดว่าสิให้
หยัง บ่ได้ให้
อือ
เล่นซื่อแหละ
ว่า
แม่น
ใครเดะ โอ้ เฮ็ดให้กูจนเฮ็ดหน้าบ่ถูก นึกว่าน้องเสียใจได้ผัว
โอ้ย เขาดีใจ เขาสิเสียใจเฮ็ดหยัง
อย่าเฮ็ดจักเทื่อเด้อ กูเลยประสาทนำบัดนี้
เออๆ ล้อเล่น
ไป
<laughs> ไปไส
ก็ไปเก็บผ้าแหม
ไป
เอาหีโอ้ย เอา
น้องเมียจ๋ามัจจุราชมาอีลาต้องฟ้าว ลุกแต่แม่ก้าวขายาวยาว ขันบ่ฟ้าวเดียวถือกระทา ลุกแม่พี่อาย
โอ้ย
เร็วเร็วยาน
ร้องเพลงอารมณ์ดีนี่ข้อยมีข่าวดีสิบอก
ข่าวดีก็สิไปนั่งก็บอกมาโลดเนาะคันข่าวดี
อ้าว ข่าวดีสุดๆเลยเด้นี่
ยังถือเลข
เฮา ฮะ
ถือเลข
ข่าวดีนี่วะโอ้ยดีกว่า ซ้ำถึกเลขคือกันแล้ววะซ้ำถึกเลขรางวัลที่หนึ่งพุ่นล่ะ นี่นี่น้องน้องน้อง น้องแตงโม
น้องแตงโมฟื้น คืนชีพ
โอ้ย น้องสิเอาผัว น้องสิเอาผัวข้อยเลยมาบอกเจ้าว่าเฮา อาบน้ำแต่งตัวงามๆนำอื่นเพิ่นสิมาขอ
น้องใส่อีก
น้องแตงโมแหมเพิ่น
ฮะ
น้องแตงโม น้องแตงโม
แตงโมเฮานี่
เออ เพิ่นสิมาขอ เฮาก็เลยมาบอกว่ามื้ออื่นเช้าเฮาต้องอาบน้ำตื่นแต่เช้านะ เฮาก็ ถ้าเพิ่นมาแต่เช้าเฮาก็เตรียมแนวอยู่แนวกินตั่ว เฮ็ดลาบเฮ็ดต้มหยังท่าเพิ่นตั่ว
สิแต่งกับไผ
เอ้า แต่งกับไผก็ใกล้ๆเรือนกันนี่แหม
คือบ่ได้ยินมันว่าอีหยัง
เอ้ามันต้องมาแจ้งเขาเจ้าเจ้าเฮ็ดหยังมันต้องบอกข้อยพี่ตั่วมันบอกเจ้าเฮ็ดหยัง
เอา อยู่ซื่อนี่ปุ๊บปั๊บสิเอารถนี่
เขาคุยกันสักพักแล้ว
ฮู้จักเขาดีแล้วบ่
เอ้าก็คุยรู้ดีแล้วเขาจึงตกลงแหมเขาคุยกันสักพักแล้วเด็กน้อยเขาคุยกันเราบ่ได้รู้เรื่องนำเขาดอก
โอ้ย เด็กเด็กเด็กน้อยไปเอากันเดี๋ยวก็เป็นห้างเป็นยาเป็นห้างเป็นไม้ ได้ลูกมาก็ถิ่มไว้นี่กูเลี้ยงอีก
เจ้าก็ยังเฒ่าแล้วเจ้าก็ยังเป็นหม้ายอยู่มันก็เอาก็ว่ามันเป็นหม้ายแต่คือให้พรน้องจั่งซั้น เออ
ข่อยบ่ทันได้อยากให้เอามันเด็กน้อยอยู่
น้อยอยู่ไสมันซาวปลายปีแล้ว
มันหูจักอดทนใครอยู่
เจ้าเนี่ยมีความอดทนบ่น่ะ
ข่อยนี่ความอดทนสูงที่สุดคันข่อยบ่อดทนข่อยอยู่นำเจ้าบ่ได้ดอก
ตื่นอาบน้ำแต่เช้าเด้อ
อาเป็นหยัง
เอ้าคันเพิ่นมาขอก็ต้องอาบน้ำแต่งเฮ็ดกับข้าวแต่เช้าแหมแต่งตัวหล่อๆตั่ว
ว้าย แต่งแม่มาเลย อยู่ซึมก็มาเอาติ
อ้าวเฒ่านี้เป็นอิหยัง น้องสิเอาผัวเจ้าเป็นอิหยังก่อนฮะเตะนั่นเตะนี่ เดี๋ยว
ว้าย
นิสัยบ่ดีเด้อหานิสัยบ่ดีเด้อ
เดี๋ยวไปสิแตกหยังตอนนี้ โอ้เฮ็ดหยังบ่ปรึกษากู เอามาผิดกันเตะแมงลงเฮียนเลยเด้ แม่มึงเอ้ยเนาะ สันดานมาตี มึงอยากลองกับกู กูยอมแท้ๆ หึ มึงกูไม่ได้ด้วยเล่ห์กูสิเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์กูก็สิเอาด้วยคาถา มึงต้องเจอน่ะมันพายแน่นอน อีแตงโม มึงสิเปลี่ยนใจจากกูตี อืม จาน นั่งนั่งนี่โอ้
มาหยัง
อือ
มาเขาแห้งแล้วมันบ่อืม
ป้า
เล่นน้ำมันไผ่ด้วยนี่
ป้าจะมาหูจัก
อืม อืม
อยากได้อีเหรียญแล้วปุ้ย
อยากเล่นบ่ยากคือตัวนี้มันหมดแล้วแต่ที่ผ้าแบวไม้ก็มี ที่ตายหงมีภาษายัง
โอ้ย
ไปลดเอาไม้ก็ได้
สมเขาบอกเขาว่าอีหลีตัวนี่แม่อาจารย์นี่แม่ โอ้ยขันสั้นก็ช่วยแน่อาจารย์เอ้ย
ได้
มักเขาได้นี่เขาสิ
เดี๋ยวไปลงมือแรงเนี่ย
เขาสิเอาผัวก่อน
ไงเดี๋ยวมือแรงพาไปลดเอา
คันซ่าบ่ได้ต้องไปเอาเดี๋ยวนี้ต้องไปเอาไว้ไว้นี่
ทราบเออ อ๋อ ต้องการไว้ยันบ่
มื้อเช้าเขาสิมาขอกันแล้ว
กันต้องการไว้ของมันดีแล้วบาทนี่แค่สีใจเลือดเลี้ยน้ำจันทร์ล้วนน่ะ
แม่นบ่
แม่น เชื่ออาจารย์นี่
โอ้ ห่วย ผีบ่ให้บ่อาจารย์
โอ้ยสภาษาผีผีนางผีแต่นี่ผีเมืองอาจารย์จัดลงหมดแล้ว
ผีไทยโหงติอันนี้
โอ้ตายหงคักแล้วนี่
ของป้าซ่าเก่าบ่
ภาษาเก่าหมดแล้ว
โอ้ ห่วยอันนั้นก็
อืม
ตาได้ก็ขอเลขนำเลยเด้อ
เอาที่หลังน่ะ
บ่
ที่หลัง
โอ้ยคันสั้นก็พาไปเนี่ยเบียงอาจารย์
หน่อยไปก็ไปทั่ว
ไป
อ่ะ
โอ้ยสาธุผู้ข้าสมมุ่งมาตรปรารถนาเนี่ยเด้อมักเขาแห้ง
เออเออ
กูอยู่ซื่อๆพวกสูก็มากวนกู สู้ตาย
มึงสิให้ดีหรือบ่ให้ ถูกไหมกูดูดิ
เอามันเลย
มึง
เอามันเลย
อ่า
สำนี่กูบ่ย่านดอก มึงต้องตาย
ไปเมีย ไปเมีย เว้ย
กูจะอยู่อยู่กว่า
มึงจะไปไส มึงจะไปไส หมอผี
ว้าย
โอ้ โอ้ ตายตาย ตายกูตายสาธุ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตายโอกาสเนี่ย เออเออ แตงโมแตงโม แตงโมซอยไอ้นะ แตงโมซอยไอ้นะผีไล่ไอ้ ผีไล่ไอ้ โอ้ยบ่ไหวแล้ว
ไม่เรามึงจะไปไส
กูบ่เอาแล้วน้องเมีย
กูอยู่ซื่อๆพวกกูก็มากวนกูสุด
แตงโมแตงโม แตงโมซอยไอ้นะ
มึงสิไปสาย เอาเอาอีกเอา
เฮ้ยตกหลุม
อยากสุขภาพดีผิวพรรณดี อย่าลืมดื่มกาแฟเก้าดีนะจ๊ะ